คือในโลกปัจจุบันนะฮะ ความต้องการของในภาคธุรกิจ และประเทศ เราต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ มีศักยภาพที่รอบด้าน นะความคิดแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ ด้วยการเรียนแบบ บูรณาการ นะผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กต้องทำความเข้าใจ กับศาสตร์ทุกศาสตร์ ผ่านกระบวนการคิด นะเพื่อให้ให้มันตกผลึกอยู่ที่ <coughs> สมอง นะ แบบฝังลึก เมื่อเด็กจะทำกิจกรรมอะไรก็ตาม เมื่อออกไปแล้วไปทำธุรกิจไปทำงานในส่วนต่างๆการบูรณาการมันจะเกิดขึ้นเอง จากความรู้ที่ฝังลึกอยู่ในสมองโดยไม่รู้ตัว นะครับเพราะงานของเขาเนี่ยจะมีทุกๆสิ่งทุกอย่างที่มันถูกฝังลึกไว้นะครับออกมาเป็นชิ้นงานที่ถูกบูรณาการที่เหนือกว่า ทุกคนนะครับ จี แพท ไฟว์ Step เนี่ยมันมันมันเป็นสากลอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่ไม่ติดกับเนื้อหาใดๆนะครับแล้วก็ไปใช้กับทุกเนื้อหาทุกสถานการณ์นะครับเพราะ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราติดกับอยู่นิดเดียว นะเราแยกวิชา นะเราแยกคณิตวิทย์ออกจากกัน ทำให้เราไปเรียนกระบวนการที่ติดกับเนื้อแต่ถ้าเราใช้กระบวนการนี้เรียนทุกวิชาทำให้เด็กเนี่ยที่เข้าใจกระบวนการนี้จากปัญญาที่ตนเองมี วิชาใดวิชาหนึ่ง เมื่อเขาเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเอากระบวนการนี้ไปใช้กับวิชาอื่นๆได้ดีแล้วเขาก็จะเก่งทุกวิชา นะครับแล้วจากนั้นเอาวิชานี้ไปใช้กับสาระท้องถิ่นได้ ไปใช้กับ ฐานยกระดับฐานะของครอบครัวได้ สร้างผลิตภัณฑ์ได้เพราะไปเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่ง นะฮะอย่างที่ผมได้บรรยายไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย การวัด ความสามารถของเด็กทั่วโลก นะเขาวัดกระบวนการความรู้ด้านกระบวนการ นะอย่าง ตัว พิซซ่า นะซึ่งใช้กระบวนการทั้งนั้นเลยในการวิเคราะห์ข้อสอบ นะไม่มีเนื้อหา เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่ง รวมทั้งโอเน็ตด้วยที่ย่อลงมาแต่ปรากฏว่า เราไม่เคยผ่าน เกณฑ์ขั้นต่ำนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่เคยผ่าน เพราะเราเลยตกมาตลอด ยี่สิบสอง ปี แต่เราแก้ไม่ได้เพราะเราไม่มีกระบวนการ คือคือพลิกโฉมการศึกษาเนี่ยถ้าเราให้เด็กเรียนผ่านกระบวนการนี้จริงๆนะฮะเด็กจะคิด เด็กจะได้คิดได้ประเมินได้ทำด้วยตัวเอง การคิดเป็นความรู้ขั้นต้น จะเด็กจะเข้าใจหลังที่เขาคิดเขาทำเห็นคุณค่า เมื่อเด็กผ่านขั้นนี้แล้วเนี่ย เราจะมาสอนอ่านเขียน เด็กจะอ่านเขียนได้เร็ว เพราะเข้าใจเขียนในสิ่งที่ตนเข้าใจ อ่านในสิ่งที่ตัวเองรู้ความหมาย ไม่ได้เริ่มจากจากอ่านเขียนนะครับ เห็นไหมฮะ <coughs> แล้วเมื่อเข้าใจจากการคิดแล้วเนี่ย <coughs> มันเป็นการคิดขั้นต้นนะครับ เรายังให้ประเมินการคิดที่จะหลอมรวมเอาคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมให้ความคิดนั้นเป็นก้อนเดียวกันกับความดีความงาม เพราะในกระบวนการ จี พี เอส เนี่ยมันเป็นสากลเพราะว่าความคิดของมนุษย์เนี่ยเราต้องเป็นความคิดที่หลอมรวมไปด้วยความดีความงามเสมอ เมื่อไปปฏิบัติแล้วเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ยมัน <coughs> มีประโยชน์ต่อสังคมต่อสาธารณะไม่ใช่เกิดประโยชน์ต่อตัวตนนะเนี่ยในสิ่งที่เราต้องการครับ
อาจารย์ครับ พอววันนี้ทำ เอ็ม โอ ยู จะมีระยะเวลาสามปี ระยะเวลาสามปีนี้มีกิจกรรมมีการดำเนินการมีแผนงานยังไงกับโรงเรียนที่เซ็น เอ็ม โอ ยู และผลลัพธ์ของโรงเรียนนะฮะอาจารย์จะได้อะไรในสามปีนี้ครับอาจารย์ครับ
เราใช้วิทยากรนะครับ ลงไปช่วยนะฮะสร้างความเข้าใจกับครู <coughs> ทุกคนในวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ แล้วเราก็จะพาครูทำด้วย
ครับ
นะทำเหมือนกับที่ครูจะไปทำกับเด็กกันแหละ
ครับ
นะฮะพอครูเข้าใจครูถึงจะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยทุกศาสตร์ทุกวิชามันใช้กระบวนการเดียวกัน
ครับ
แล้วก็จะเกิดนวัตกรรมเหมือนกันหมดเลย
ครับ
อ่าพอครูเข้าใจตรงนี้แล้วครูก็จะมีความมั่นใจ ในช่วงแรกครูอาจจะจัด
อืม
<coughs> กิจกรรมนี้กับเด็กเนี่ยบ้าง
ครับ
อาจจะรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของเด็กอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าเด็กเรียนแบบ
ครับ
passive learning มาตลอด
ครับ
แต่พอเข้าปีที่สองเนี่ยครูเด็กจะมีความสุขมากแล้วเด็กได้คิด แล้วครูก็จะมีความสุขมากเหมือนกัน เพราะในโรงเรียนจะห้องเรียนจะมีแต่รอยยิ้มทั้งเด็กและครู ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าเราเดินด้วยกระบวนการ จี พี เอส five Step นะฮะคุณภาพที่เด็กสามารถเข้าถึงนวัตกรรมได้แล้วนะฮะนวัตกรรมเนี่ยผ่านกระบวนการคิดเชิงระบบเนี่ยถ้าเราไปเทียบกับยูเนสโกเนี่ยมันตรงหมดเลย จี พี เอส five Step นะถ้าเรามีมาตรฐานตามยูเนสโกเนี่ยยูเนสโกเป็นมาตรฐานโลกนะมาตรฐานสากลเราก็ยกระดับโรงเรียนเราเท่ากับยูเนสโกเลยเท่ากับโรงเรียนเรามีมาตรฐานโลกมาตรฐานสากลนะเราก็หนีเอเชียไปเลย หนีเอเชียไปเลยครับหนีประเทศไทยไปเลยครับ
ไหวไหมคะคุณแม่เราเอเชีย
อ่า
แม่บอกว่าพุ่งโด่งไปนู่นเลย
กันเลยนะ
ใช่แล้วต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนต้นแบบของประเทศที่ทุกคนก็ต้องไปดู นะครับ คือถ้าเราไม่เร่งไม่ได้ ถ้าเราฟังนักการเมืองเราจะพูดถึงเศรษฐกิจ สังคมใช่ไหมฮะ การเมืองเศรษฐกิจสังคม ในด้านอื่นๆเป็นภาพใหญ่หมด แต่เขาไม่ได้พูดถึงการศึกษา ความจริงการศึกษาเป็นพื้นฐานของสังคมในการพัฒนา ทั้งมหภาคเลย แต่การศึกษาเรายัง เป็นฐานความรู้ที่ต่ำ เขาจะพัฒนาไงก็ไม่สำเร็จหรอกครับ รัฐบาลจะเปลี่ยนตลอดเวลา นะก็เราถึงต้องแจกเงินนะฮะ แต่แจกไปแล้วประชาชนก็เอาเงินนี้ไปใช้ไม่เป็น มันก็หมดไปก็ต้องแจกไปเรื่อยๆแต่ถ้าเด็กเรามีศักยภาพเนี่ยมีเงินเล็กน้อยเข้าไปสร้างอาชีพได้เนี่ย สร้างได้จากนวัตกรรมที่เขาเพิ่มขึ้นเนี่ยจากโรงเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง นะครับจริงๆแล้วในแผนปฏิรูปประเทศอ่ะ
ค่ะ
เด็กสร้างนวัตกรรมได้ตั้งแต่ อนุบาลป หนึ่ง ป สอง แล้วครับอ่า โดยเฉพาะอนุบาลถึงป สอง ป สาม นะป สี่ เนี่ยต้องใส่กระบวนการคิดที่เข้มข้นเข้าไปเลย เพราะสมองมนุษย์พัฒนาได้ดีที่สุด เมื่ออายุไม่เกินเจ็ดขวบ
อันนี้ก็คือตรงเป้าหมายเลยนะคะ เอ็ม โอ ยู เพราะว่าก็เริ่มตั้งแต่อนุบาล
อ่าใช่ ไม่เกินเจ็ดขวบนี้พัฒนาได้ดีที่สุดแปดขวบนี้สมองพัฒนาไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่ใช่เรารอโตแล้วค่อยพัฒนาไม่ได้นะครับแล้วก็ แผนที่เราวางไว้เนี่ยม สี่ ม ห้า ม หก เนี่ยนอกจากสร้างนวัตกรรมได้วิจัยได้หมดเลยครับ โดยใช้กระบวนการตัวนี้สร้างนวัตกรรมแล้วก็ใช้นวัตกรรมตัวนี้ ที่ออกมาเป็นงานวิจัยของเด็กได้เลย
เทียบเท่าระดับอุดมศึกษาได้เลย
เทียบเท่ากับปริญญาโทเลยครับ อ่าเทียบเท่าปริญญาโท ครับ
อาจารย์ครับ
เพราะปริญญาโทไม่ได้เขียนจากนวัตกรรม
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะไม่ได้เขียน
อ่า
ผมว่าผมว่าขึ้นอยู่กับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ครับ
ถ้ามุ่งมั่นในเรื่องนี้นะครับถ้าพลิกโฉมได้เนี่ย
ครับ
ประเทศไทยนี่มันจะเป็นประเทศแห่งนวัตกรรม เพราะนวัตกรรมนี้ไม่ว่าทุกหัวละแห่งในทรัพยากรของประเทศไทยมันเกิดเป็นนวัตกรรม innovation หมดเลย เป็นผลผลิตนะเป็น ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ นะที่จะรองรับประเทศ นะเพราะเราเปลี่ยน วัตถุดิบทั้งหมดนะฮะทรัพยากรทั้งหมดให้เกิดเป็นนวัตกรรมที่มีคุณค่าต่อผู้บริโภคทั้งโลกได้ นี่นะเราต้องการสร้างตัวนี้